ครับมาต่อกันที่เรื่องราวของสาวจันจิกันบ้างดีกว่าครับช่วงนี้ก็มีข่าวกับหนุ่มนะฮะมาริโอครับและล่าสุดก็เพิ่งถึงวันเกิดมาริโอไปนักข่าวก็เลยไปถามว่างานนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์อะไรกันหรือเปล่าครับ เพิ่งจะผ่านวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีของมาริโอไปเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมครับจนทำให้เกิดคำถามว่าจันจิจันจิราสาวคนสนิทเนี่ยมีของขวัญพิเศษอะไรให้คนพิเศษอย่างหนุ่มโอบ้างครับงานนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าไม่หวือหวาอย่างที่คิดเพราะว่าไม่มีทั้งของขวัญและไม่มีทั้งการไปฉลอง birthday กันนอกรอบครับมีแค่การส่งข้อความไปอวยพรสั้นๆไม่มีอะไรมากเพราะเจ้าตัวเองก็ยอมรับนะครับว่ากลัวที่จะเป็นข่าวครับ
เอาละครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานช่วยช่วยช่วยขยับหน่อยนะเพราะว่า
ก็ก็แค่อวยพรวันเกิดค่ะ เพราะว่าพี่เขาเห็นในอินสตาแกรมว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ย ก็ได้แค่อวยพรวันเกิด Happy Birthday อย่างเดียวค่ะ ส่งข้อความไปค่ะ ก็แค่ Happy Birthday ตามภาษาพี่น้อง ก็ไม่ได้ตอบกลับนะคะ เขาคง วุ่นวายกับการเที่ยวของเขาอยู่ตอนนั้น โอ้ยจริงๆว่าไม่น้อยใจหรอกค่ะ จริงๆว่ามีคนให้ของขวัญพี่เขาเยอะมากอยู่แล้ว กลัวเป็นข่าวค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็ก็ปกติอยู่แล้วเนอะก็เป็นพี่น้องกันก็แค่ส่งข้อความไปก็น่าจะโอเคแล้วให้แบบว่า Happy Birthday อะไรเงี้ย แก่แล้วอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พูดกลับมาอะไรค่ะ ก็ส่งข้อความไปเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรกลับมา ช่วงที่เป็นข่าวนี้มันเป็นช่วงบังเอิญจริงๆที่บังเอิญได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ปกติไม่ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วอะค่ะไม่นะคะ ก็เป็นอย่างนี้มานานแล้ว ช่วงที่เป็นข่าวมันคือแจ็คพอตจริงๆค่ะที่แบบว่าคนมา เพ่งเลงก็ต้องระวังตัวขึ้นนะเพราะว่าคนอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยจริงๆก็ ในการลงรูปหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องคิดให้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเขาจะเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่าจริงๆแบบว่าต้องการจะประสงค์จะเกาะพี่เขาหรือเปล่าอะไรไม่ค่ะยังเป็นพี่น้องที่ดีเหมือนเดิม
ก็อย่างที่เขาบอกนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยคือพี่น้องค่ะจะกี่ครั้งเนี่ยก็ยังบอกว่าเป็นพี่น้องเหมือนเดิมค่ะส่วนจะคืบหน้าพัฒนาหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่พี่น้องกันอยู่นะฮะก็ต้องติดตามตอนต่อไปแล้วกันว่าจะมีขยับขยายกลายเป็นแฟนหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะแต่เชื่อนะคะว่าน้องจันจีเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะระหว่างสองหนุ่มค่ะอีจุนแล้วก็ทันเดอร์นะคะเผยถึงอนาคตด้วยนะคะหลังจากที่เขาออกจากวงไปแล้วจะไปทำอะไรกันต่อค่ะ
ครับผม